Charge Blade อาวุธไฮบริดที่มีการผสมผสานกันระหว่างดาบโล่และขวาน การทำงานจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน คือการโจมตีด้วยโหมดขวาน การโจมตีด้วยโหมดดาบ และการทำงานของโล่ ซึ่งในภาคนี้ปัจจัยหลักจะอยู่ที่ switch skill เป็นหลัก ใช้พลิกแพลงผสมผสานการเล่นได้หลากหลายรูปแบบในคลิปนี้ลุงมอสจะมาเน้นการเล่นแบบปกติ หรือแบบเริ่มต้นกันเลยก็ว่าได้ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจการเริ่มเล่นไปด้วยกันง่ายขึ้นนะครับและแน่นอน Charge Blade อาวุธที่ใครๆบอกว่าเล่นยากบวกกับภาคนี้มี switch skill เข้ามาอีกก็คงต้องบอกว่ายากไปกว่าเดิมใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าฟังแค่คนอื่นมาว่าเล่นยากลุงมอสบอกเลยหยิบ Charge Blade ขึ้นมาเดี๋ยวนี้แล้วมาเริ่มเล่นไปกับลุงอย่าเพิ่งท้อมันไม่ได้ยากไปกว่าอาวุธชนิดอื่นหรอกครับ มาเริ่มกันเลย Charge Blade บทที่ 1 สายฟาดน้ำยา Charge Blade มีน้ำยาอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน 1. Impact Fire การโจมตีด้วยน้ำยาไร้ธาตุแบบคลื่นกระแทก โจมตีไม่สนเกราะของ monster ไม่ว่าจะสาดน้ำยาไปทิศทางไหนตรงไหน damage ก็เท่ากันทุกจุด ความคมของอาวุธไม่มีผล ไม่ว่าจะคมเหลืองเขียวฟ้าขาว หรือม่วง damage ของขวดน้ำยาก็เท่ากันหมด ยกเว้นการใช้ skill บาง skill เข้าช่วย สามารถทำให้ monster ติด stun ได้ค่อนข้างดีฟาดแต่ละทีมีสะดุ้ง เล่นร่วมด้วยกับสถานะผิดปกติหลับพิษชาระเบิดปั่นป่วน monster ได้ดีมากๆ เหมาะกับ monster เกราะหนาๆตัวใหญ่ๆ และช่วงเริ่มเกม 2. Element Fire การโจมตีด้วยน้ำยาธาตุมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟสายฟ้าน้ำแข็งมังกรการเล่นจะเล่นยากกว่าน้ำยา Impact นิดหน่อยตรงที่เราจะต้องเน้นทำ damage ให้ตรงจุด ในส่วนที่ monster ตัวนั้นๆแพ้ธาตุเยอะที่สุด เรียกว่าต้องดูตารางแพ้ธาตุของ monster ให้เป็น เอาอาวุธที่ monster แพ้ธาตุที่สุดออกล่า ความคมอาวุธไม่มีผลกับขวดน้ำยาเช่นกัน เหมาะกับ monster ตัวใหญ่และแน่นอนเมื่อถึงช่วงท้ายเกม damage ของอาวุธธาตุก็จะยืนหนึ่งโดยไม่ต้องสืบ damage แรงกว่าแบบแรกมากประมาณ 5 เท่า ขนาดลุงมอสเองก็ยังอ้าปากค้างเลยทีเดียว ส่วนตัวชอบน้ำยา Impact กลายเป็นลูกเมียน้อยเฉยเลยโอ้โห มาดู switch skill ที่ใช้กันบ้าง switch skill ที่ใช้สามารถเล่นได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ตัวเกมจะเซตมาให้อยู่แล้วถึงแม้ตัวเราจะไม่สามารถดูได้ก็ตาม ดูจากรูปลุงมอสเลยนะครับ การเล่นเราจะเน้น skill ที่ 4 ที่ 5 skill ที่ 4 เคาน์เตอร์ การตั้งโล่พร้อมเส้นใยใบบักเสริมความแข็งแกร่งสามารถดูดซับ damage มาเป็นพลังงานน้ำยาบรรจุเข้าขวดเต็มได้ทันที การใช้งานง่ายมากแถมมีระยะการตั้งโล่ที่นานด้วย ป้องกัน skill ได้ 1 ฮิตแถมทุก skill ไม่สิเกือบทุก skill บอกเลยมือใหม่ภาคนี้เก็บน้ำยาง่ายสุดๆ skill ที่ 5 การใช้ใบบักเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แถมจังหวะสุดท้ายสามารถกดท่าฟาดน้ำยาได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ลีลาท่าทางให้ยุ่งยากกว่าจะฟาดได้แต่ละทีกด skill นี้ฟาดได้เลยภาคนี้ Charge Blade เล่นง่ายมากๆเสียจริงๆ ส่วนการฟาดโดนไม่โดน นั้นก็ต้องฝึกกันหน่อยนะครับ นอนแมวสักพักพอจับจังหวะ monster ได้ก็เล่นง่ายขึ้น สนุกขึ้นเอง การฟาดน้ำยาเหมาะกับ monster บางจำพวกเช่น พวกที่ชอบใช้การโจมตีทิ้งระยะห่างจากตัวเรา ไม่ใช่พวกที่โจมตีระยะประชิด โจมตีเป็นจังหวะไม่รัว combo ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นพอสมควร อาวุธที่แนะนำสายไร้ธาตุ เน้นอาวุธที่มีพลังโจมตีเยอะที่สุดไม่สนใจค่าคิไม่สนใจความคม แต่ถามว่าค่าคิกับความคมมีผลกับการฟันปกติไหมต้องบอกก่อนเลยว่ามีแต่คลิปนี้เน้นฟาดระเบิดขวดน้ำยาเหมือนหน้าไม่สนใจก็ได้ เน้นการป่วนมอนสเตอร์ด้วยสถานะต่างๆก็เลือกได้ตามถนัดเลย ไม่ว่าจะลับ พิษ ชา หรือระเบิด จัดได้หลากหลายเซตมาก สกิลในชุดเกราะและสร้อยสายฟาดน้ำยาไร้ธาตุเดี๋ยวลุงมอสจะทำเป็นรูปเขียนอธิบายไว้นะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไป อาวุธแนะนำสายธาตุก็เลือกให้ตรงกับธาตุที่มอนสเตอร์แพ้ เน้นธาตุเป็นหลักยิ่งเยอะยิ่งดี สกิลในชุดเกราะและสร้อย สายฟาดน้ำยาธาตุก็ดูตามรูปเช่นเคย และยังมีสกิลอื่นๆที่เพิ่ม damage หรือช่วยให้การเล่นเล่นได้ง่ายขึ้นอีกมากมาย แต่ทว่าช่องเพชรเรามันไม่พอนี่สิ แต่ละเซตจึงต้องจัดตามความเหมาะสมกับแนวการเล่นกับมอนสเตอร์ที่จะออกล่า สายธาตุอาจจะต้องทำอาวุธและชุดเกราะต่างๆ มากมาย แต่ damage ก็หายห่วงแรงสุดๆ ส่วนสายไร้ธาตุเซตเดียวได้ทุกตัว damage ก็โอเค แต่ถ้าให้เทียบกันก็คงจะสู้สายธาตุไม่ได้ ส่วนตัวชอบสายไร้ธาตุฟาด stun ติดสถานะสร้างจังหวะโจมตี เล่นแล้วมันมือมากครับ ไม่เน้นทำเวลาเน้นเล่นหาและความบันเทิง ชุดเกราะช่วง high rank เดี๋ยวเลือกไว้ให้อย่างละ 3 เซตก็แล้วกันดูตามคลิปได้เลยนะครับ ใช้เล่นได้เบื้องต้น มาดูแนวทางการเล่นกันบ้าง การเล่นทั้งสองน้ำยาสามารถเล่นแนวเดียวกันได้เลย เน้นการใช้สกิลเคาน์เตอร์เก็บขวดน้ำยาแล้วก็ฟาดฟาดฟาด ผสมผสานกับสกิลพุ่งตัวไปยังจุดต่างๆ ด้วยเจ้าไวบัก จะทำให้ Charge Blade อย่างเราพลิ้วไวขึ้นและยังมีอีกหนึ่งสกิลที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือ Counter Mob Slash จากสกิลแถวที่ 1 ที่ทำการปลดล็อกด้วยการอัปเกรดอาวุธ Charge Blade 8 ครั้งด้วยกัน เป็นสกิลที่เมื่อเราป้องกันการโจมตีได้ถูกจังหวะอย่าง guard point แล้วทำการฟาด damage สวนกลับบอกเลยรุนแรงมาก เอาใจแฟนๆจากภาคเก่าๆได้เป็นอย่างดี ฟาดแต่ละทีมีหน้าสั่น แต่ก็เหมาะกับผู้เล่นที่เริ่มชำนาญการการ์ดแล้วเท่านั้นนะครับ <laughs> มือใหม่ลองได้ไม่ผิด ไม่ลองก็ไม่เก่งนะ เอาละครับ การเล่นในบทที่ 1 อย่างการฟาดน้ำยาก็อาจจะถูกใจใครๆหลายๆ คนก็อย่าลืม มาหัดมาลองเล่นกัน ลุงมอนก็หวังว่าคลิปของลุงจะไปกระตุ้นต่อมความอยากความหาความสู้ซ่าของเหล่าฮันเตอร์ได้บ้างนะครับ มือใหม่ไม่เข้าใจตรงไหนถามทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวลุงมอนจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์ เล่นเกมกันให้สนุกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ